เกิดเหตุสลดและสยอง เมื่อชายคนหนึ่งเข้าไปนั่งอบตัวเองอยู่ในหม้อนึ่ง เพื่อที่จะโชว์ปาฏิหาริย์แต่กลับพลาดและเสียชีวิตอย่างทรมาน โดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับ ก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง โดยมีวัดจีนเป็นผู้ที่ได้จัดกิจกรรมหรือว่าประเพณีกินเจ ซึ่งประเพณีกินเจนั้นก็คล้ายๆกับบ้านเรานั่นเองนะครับ คือมีการโชว์อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็อย่างเช่น การเดินลุยไฟ การเอาเหล็กมาทิ่มแทงตามแก้มหรือว่าตามร่างกายต่างๆ เช่นเดียวกันในหมู่บ้านแห่งนั้นของมาเลเซียนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ โดยผู้ที่รับหน้าที่ในการโชว์อิทธิปาฏิหาริย์ก็จะเป็น นายสมมุติว่านายเฉินแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตสงวนนามของท่านผู้นี้ เพราะว่าท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ที่นำมาเล่าตรงนี้นะครับ เพราะว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์แก่ทุกๆท่าน แล้วก็ขอให้ระลึกไว้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้เราทำได้ อีกวันหนึ่งเราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนตามหลักที่ทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวเอาไว้นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อกิจกรรมวันหนึ่งนะครับ นายเฉินเนี่ยได้ทำอิทธิปาฏิหาริย์หรือว่าโชว์กิจกรรมทางด้านปาฏิหาริย์เหล่านี้เป็นเวลาประมาณ สิบ ปีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเดินลุยกองไฟ การกลิ้งหรือว่าการเดินลงบนมีดคมๆต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในหม้อนึ่งแล้วก็อบตัวเอง เขาก็ผ่านมาด้วยดีครับ แต่ว่าวันหนึ่ง กิจกรรมเนี่ยก็เวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่ง ต่อหน้าคนประมาณร้อยกว่าคนนะครับ ได้เอาทางผู้ช่วยนะฮะ ได้เอากระทะที่ใส่น้ำวางไว้บน เตาไฟที่มีไฟแรงๆนะฮะ ในนั้นก็จะมีน้ำแล้วก็มีแท่นเอาไว้นั่ง เอาไว้นั่ง นายเฉินก็ได้เข้าไปนั่งอยู่บนกระทะแห่งนี้นะฮะ เพื่อที่จะทำสมาธิ หลังจากนั้นก็เอาฝาครอบที่ทำด้วยโลหะครอบตัวเองลงไป เมื่อเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ผู้ช่วยก็สังเกตว่าได้ยินเหมือนเสียงขอความช่วยเหลือ แล้วก็ได้ยินแบบเสียงเคาะ เคาะที่ฝาของ โลหะที่ครอบอยู่นั้น ผู้ช่วยก็ตกใจสิครับ รีบเปิดฝา นะฮะ ทีนี้ก็ไม่ทันการแล้วครับ นายเฉินได้สุกเกรียมไหม้แล้วก็เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง ต่อหน้าต่อตาสายตาคนมองนับร้อย ลูกๆก็ได้แต่เศร้าสลดเสียใจนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่า พยายามห้ามคุณพ่อแล้วล่ะ อยากจะให้ยุติแสดงเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ที่เสี่ยงตายแบบเนี้ยนะฮะ แต่ว่าทางคุณพ่อหรือว่านายเฉินก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ฟัง จึงได้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ประเทศมาเลเซียของเรานะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ ได้ถูกแชร์ต่อๆกันมาทาง Twitter ผมได้นำมานำเสนอเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์และก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ครับ